ค่ะก็ยังอยู่กับเราสองคนในรายการดาราวาไรตี้ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่ในช่วงเบรกที่
ใช่แล้ว
2แล้วค่ะพี่แอร์ค่ะและในเบรกนี้ค่ะ
อืม ครับ
เราก็ยังมีภาพบรรยากาศบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง 20,000 Day รักเธอทุกวันนั่นเองค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
อืม
เป็นของค่ายวรมิตรโปรดักชั่นนั่นเอง ส่วนเนื้อหาของเรื่อง 20,000 Day รักเธอทุกวันนี้
ค่ะ
เป็นแนวภาพยนตร์แนวครอบครัวอารมณ์ดี เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่มีปู่ย่าแม่ลูกต่างก็มีความผูกพันให้กันเพราะว่าอยู่กันเป็นครอบครัว
อือฮึ
และที่สำคัญเนี่ยน่ารัก แล้วก็มีความเฮฮาไม่ว่าจะมีรักใสๆเหมือนเขาบอกว่าเป็นรักใสๆบริสุทธิ์เปรียบเสมือนน้ำแข็งหนึ่งก้อนเป็นยังไง้แล้วก็ใส่น้ำหวานของเด็กๆเนี่ยเข้าไป
อืม โอ้ตายแล ว <laughs>
หรือว่าจะเป็นความรักของหนุ่มสาวความรักต่อครอบครัว
เออ อืม
แต่ว่าทุกรุ่นเนี่ยล้วนได้มีการเข้าใจกันเข้าใจ แล้วก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปร่วมกัน
อืม
เมื่อยามมีปัญหายิ่งทำให้เราเนี่ยอิ่มเอมแล้วก็สนุกในการใช้ชีวิตค่ะในคอนเซปต์ที่ว่าชีวิตคนเรานั้นเศร้านัก
อืม
เพราะโดยเฉลี่ยเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้แค่ 20,000 กว่าวันเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็คุณเนี่ยจะใช้ชีวิตแสนอันจะสั้นขนาดนี้เนี่ยหมดไปให้อย่างคุ้มค่าได้อย่างไร
โอ้ย
เป็นไง
ขนลุกเลยทีเดียว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราบอกนักแสดงกันอีกนิดนึงดีกว่าเนาะว่ามีใครกันบ้าง
ได้
นักแสดงนำของเรื่องนี้นะคะ ก็มีพี่ตั๊กสุภกร พี่จีแสงทองค่ะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงอาสมบัติเมธานีด้วย แล้วก็นิกกี้ณฉัตรรวมไปถึงสาวฮอนนัทขอนัทชันเนาะพี่แอร์ถูกไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะแล้วก็รวมไปถึงน้องภูอินทัศน์ด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่
แต่ว่าภาพบวงสรวงเนี่ย
เออ อือฮึ
จะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าภาพบรรยากาศวันบวงสรวงเนี่ยนักแสดงมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะพี่แอร์คะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็สำหรับใครเนาะที่อยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตอันแสนสั้นขนาดนี้ แล้วก็ใช้ให้หมดไปยังไงเนี่ยให้คุ้มค่าเนี่ยก็ต้องรอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นเร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะพักจากภาพยนตร์มาดูละครเวทีกันบ้างค่ะสำหรับงานนี้เลยจ้าคุณเล้งราชนิกรหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะกับการเป็นแชมป์ของ
ได้ค่ะ อืม
Thailand Got Talent
TGT นั่นเองค่ะ
ใช่แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอามาสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ครั้งแรกของเมืองไทยนะคะในละครเวทีเรื่องลางลิง
อืม
The Aerialist
อืม
เกือบไม่รอดนะ The Aerialist นะคะ
ไม่เป็นไร
The First
บางที ค่ะ
Contemporary Acrobat Show in Thailand
โอเคเข้าใจเพิ่ง
ไหวไหม
กลับมาจากต่างประเทศนานแล้วอะไรอย่างงี้ไง
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วอ่ะบอกแล้วกันนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะมีพี่เลงแล้วยังมีนักแสดงสาวสวยถึง4คนเลย
ค่ะ ใครบ้างพี่แอร์
คนแรกเนี่ยพี่แคทริยาอิงลิช
โอ้โห
โอ้โห รวมไปถึงพี่ธัญญาธัญญาเรศนะคะพี่นุกสุธิดาแล้วก็พี่จ๋ายศศินีแล้วก็ยังมีเหมือนกับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ
ค่ะ
World Yoga Champion ปี 2008 อีกด้วย
อือหือ
คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็เป็นการเหมือนกับว่าเอาตีแผ่เรื่องความรักของหนุมาน
ค่ะ
ต้องบอกว่าหนุมานเนี่ยเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยคือมีเมียเยอะ
อืมอืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยพี่ๆทั้ง4คน4สาวของเราเนี่ยจะมาสวมบทบาทเป็นเมียของหนุมานแต่ว่าจะเป็นใครเป็นตัวละครไหนเนี่ยต้องไปติดตามในงานละครเวทีงานนี้นะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปด้วยเขาบอกว่ามีการโชว์ด้วย
เออ ค่ะ โชว์หนูคิดว่าแบบแต่ละคนก็คือพี่เล้งแล้วราชนิกรคือแบบเป็นผ้าเป็นอะไรอย่างงี้พี่แคทก็สไตล์นั้นถูกปะคิดว่าต้องเออแล้วชื่อบอกเลยลางลิง
โอ้โห ใช่ โหนจ้าโหนผ้าเลยจ้า ใช่
น่าจะมีแบบไอ้นี่อยู่แล้ว
โหนเลยอาจะโหนห้อยโหนกันขนาดไหนนะคะไปติดตามค่ะ
อืม
คำว่าลางก็คืออะไรบางๆลางๆแล้วเวลาพูดถึงการปีนเขา ในประเทศไทยเราก็จะคิดถึงลิงที่โซนปีนนั่นปีนนี่อะไร
นี้จะไม่ได้แค่ปีนไปปีนมาแล้วก็เปิดเพลง
อ่า
แล้วก็เหาะไปเหาะมา แต่ว่ามันมีความพิเศษมากกว่านั้น
ใช่
เอา
แฟนของหนุมานใช่
ถ้าพูดกันแบบบ้านๆเลยคือแฟนหนุมาน
คือแฟนหนุมานแล้วก็หนุมานนี่มีเมีย
Aerialist เนี่ยมันจะเป็น musical หรือมันจะเป็นอะไรมันจะแบบออกมา
ต้อง
ยังไงมี
มาเลย
ครับ
ใช่เราก็ทุกคนคิดถึงสุวรรณมัจฉาเป็นคนแรกของหนุมาน
ชอบคำว่าได้ครั้งแรกมากในจุดนี้
หรือว่า
เป็นแบบการร้องเพลง
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับละครเวทีเรื่องลังลิง
ค่ะ
The Aerialist นั่นเองเขาบอกว่าเปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้นะจ๊ะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็บัตรมีราคา
อืม
2,000 บาท 1,500 บาท แล้วก็ 1,000 บาทนั่นเองก็ไปดูโชว์ดีๆแบบนี้เพราะว่านานๆทีนะเขาจะเอามาที่เมืองไทย
ใช่ เหมือนเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยเนาะความรู้สึกหนูนะ
ใช่ ด้วย อืม
ใช่แล้วแต่ว่าในเบรกนี้ค่ะเราก็มีภาพกิจกรรมทั้งบวงสรวงละครแล้วก็แถลงละครเวทีมาฝากกันและในเบรกหน้าค่ะเราก็ยังมีภาพบรรยากาศงานคอนเสิร์ตปามี่แบร์ฟุตมาฝากกันแต่ว่าจะสนุกแค่ไหนรอติดตามช่วงหน้าค่ะ
อืม เออ ชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดก็ต้องอาศัยอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายเพื่อการเจริญเติบโต อาหารเป็นปัจจัยหลักแต่อาหารเสริมก็ต้องมีไว้เติมสิ่งที่ขาดหายไป ไม่ว่าพืช ผักผลไม้ ย่อมมีสารอาหารที่แตกต่างกันไป ร่างกายคนเราต้องการอาหาร น้ำ และแร่ธาตุเพื่อช่วยสร้างเสริมอวัยวะทั้งภายในและภายนอก สำหรับคุณผู้หญิงปัญหาระบบภายในเกี่ยวกับมดลูกเป็นปัญหาตั้งแต่วัยเริ่มมีประจำเดือน วัยสาวรุ่น วัยทำ